เอาหน่อยเฮ้ย
ข้ามไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแก้ให้
เอ้ยกูอย่างชอบเลย
เย่ลูก ชอบอ่ะชอบอ่ะ
ไป
ฉันเกิดข้างล่างข้ามไม่ได้พี่พัดต้องข้ามนะ
ผมเปิดตะปูนะพี่เอ้ยเปิดทูบเปิดทูบ
สมาธินะสมาธินะ โอเค
พี่พัดต้องข้ามนะพี่
เออกูอยู่ข้างบน
ผมเล่นกลางให้
ไปละ
ข้างล่างก็มีทูบอ่ะ
ถ้าข้ามไม่ได้ก็กลับมาเลย
มีเครื่องข้างล่างป่ะพี่บวย
ดูอยู่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีทูกข้างหน้านะ เปิดได้เปิดได้
พี่อยู่ข้างล่างพี่เกิดข้างล่าง
เอาพังข้างล่างกูเปิดข้างบน
ใช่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  เครื่องบันได
ขี่อะไรวะ
ผีพาย
เรื่อง
อยู่ล่างเราแล้วนะ
โอเคครับ พี่หาตะปูมาสวดข้างนี้ได้เลยครับตั้งอยู่
ได้ได้ได้เปิดกูกลาง
ล่างเรายังไม่เคลียร์นะ
เดี๋ยวพี่
เรื่อง
บนเราเคลียร์ตะปูเหลือบนเราเคลียร์ตะปูเหลือนะ
เดี๋ยวค่อยกลับไปเคลียร์ก็ได้
เขาพังตู้อยู่
เออ เครื่องบ้านเรามีปะ
เอามาปักเครื่องนี้เหรอบอสเครื่องที่กู mark กูเคลียร์
บันไดใช่ปะ
กล่องอะไม่ข้างในผีในผีชั้นบน
มึงอีกชั้นบนกูปักให้บอส
เครื่องบ้านเรามีใช่ไหม
ปักแล้วกูสวด
ไม่มีไม่มี
โอเค
ผมถือทูบมา
ล่างเราเคลียร์นะล่างเราเคลียร์
เครื่อง 22ชัวร์
จุดบันไดอยู่นะ
เออ
เดี๋ยวไปปักให้
สวดแล้วสวด
เฟดนะ
ผีเฟสรับโทรศัพท์ให้ เขาอยู่บนเราเขาไปบันได
ไปบันได
จุดได้บันได
โอเคสวย
ไล่ผมนะ
เออล่าจุดเด็กเลย
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้
จุดล่างผีอยู่เนาะ
10 เปอร์10
ไล่เลือกไล่แล้วบอกนะบอส
เออเออ
เดี๋ยวโดนฟรี
ไม่มีบนโต๊ะไกลนะ
โอเครู้เรื่อง
รู้เรื่อง
ดูดมานาปะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดินไปบันไดเดินไปบันไดเดินไปบันไดเดินไปแถวบันได พังตู้อยู่ตรงกลาง เดินไปบันไดเดินไปบันไดจุดเครื่องล่างไม่ได้เฟด
โอเค
เอาโทรศัพท์ไปปะ
เขามาล่าง
อ้างผี โอเค
เออ
บนผี50แล้วนะ
สวยตีสวยมากน้อง
โปรโตไกด์มี กูลากพาลากกลับล่างเรา เกือบโดน
รู้เรื่อง
เหี้ยกูจุดอยู่ไม่เสร็จว่ะ
โทษเลยพี่มันต้องผ่านจริงๆว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จอดอยู่บันได
เออเข้าใจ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 
อยู่ล่างเรานะ ไอยาอยู่ล่างเรานะ
รู้เรื่อง กระเบื้องแตก
มาไม่ติดว่ะ
ไอ้วัดเล่นมุกคำผวนไอ้วัดจุดเครื่องอะ เสียงจุดอะไรนั่นน่ะที่มึงเล่นอ่ะ
เปิดอยู่บันไดปะ
อยู่บนเราแล้วนะอยู่บนเราแล้วนะ
รู้เรื่องพี่รู้เรื่องเฟดเฟด
ไม่เอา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 
เฮ้ยเมาสะบัด เขาไปบันไดปะ
ไล่ผม
บอสพาไปทางไหนโอเค
ถึงโซนปะน่ะ ไม่รู้แหละแต่บนผี99
เออ เราสวดล่างผีเลยก็ได้กูเปิดตะปูอยู่หรือไม่ก็ไปสวดบันไดเลยก็ได้เดี๋ยวกูสวดเองล่างผีอะ
เออเออ ได้ได้ได้ คือเครื่องบ้านเราได้ปะน่ะ
เขาจะโซนสองเครื่องนะเว้ยเขาจะโซนสองเครื่องนะเว้ย
ไล่ผมอยู่ล่างเราอะ
ขอโซนจริงขอโซนจริงขอโซนจริง
จริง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 
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งไม่ออก
กูฟาร์มแล้วกูฟาร์มแล้วนะ
โปรไกลนะ
เอาตะปูมาปักอีกเครื่องก่อนนะปะติ
กูต้องวิ่งกลับไปทางเดิมอ่ะ
อ๋อ ตะปูอยู่นี่
เหี้ยกับโดนไอ้สัส
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะจุดเสร็จอยู่แล้ว
โทษเลยพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยจะเสร็จอยู่แล้วนิดเดียว
ตะปูนี่อยู่ตรงไหนที่พี่พัดเปิดเมื่อกี้
เปิดตะปูอยู่ห้องตรงข้ามเลย
กูถืออยู่อ่ะกลางกลางล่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 
เออ สวดบันไดอยู่นะ
เจ็บแล้ววะ
ยาอยู่ล่างคน
ไปประตูเด็กไอ้บอส
ไม่ได้ออก
เออ
แวะกูแวะกูแม่กูจุดเครื่อง
ยา
เออ
เอาตะปู
อยู่ล่างคน
โซนแล้ว
เอาตะปูไปปักก่อนพี่
เออเออเออขอคนหนึ่งไปฟาร์มบ้านเรานะ
อยู่กูนะอยู่กู
บอสเลยก็ได้บอส
เดี๋ยวกูไปอ๋อโอเค
สวดแล้ว
โอ้สะบัดโดนว่ะเฮีย
เดี๋ยวกูฟาร์มบ้านเราอะกูฟาร์มบ้านเราละ
ผมฟังพี่บวยนะผมฟังพี่บวยนะ
เออฟาร์ม อะไรนะ
อยู่กูอยู่กูอยู่กูบนเรา
พี่จะไปซับเหรอ
ไป ไม่เดินไปบันไดเดินไปบันไดเดินไปบันไดแล้วไปบันไดแล้วจากข้างบนจากข้างบนจากข้างบน
โอเคโอเคผมออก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 บอสไปปั๊มยาก่อนบอส
เออเออ
พี่บอสไม่ต้องถึงจุดแล้วพี่
เขาเฟดนะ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 
อะไรตี
เออเมาส์สะบัดอีกแล้ว
เขาพยายามจะโซนไว้พี่ ถ้ามัน
เออกูรู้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 กูจะฟาร์มแล้วกูจะ
ล่างผี พี่อยู่ล่างผีนะขึ้นบนผีละ
กูฟาร์มแล้วกูฟาร์มแล้ว
เออเมาส์สะบัดเออแม่งสะบัดโหดเกิน
เออเออ
เดี๋ยวตอนนี้เหลือเครื่องไหนบ้าง
เหลือเครื่องล่างผี
บนผีเหลือล่างผี
ล่างผีกับบันไดพี่
ผมอยู่บนผีนะ
ผมฟังตีนะตีบล็อกหลุดบล็อกหลุดนะ
เออเออเออสวดไปบันไดสวดได้ตีสายสิญจน์ ไปบันได
ไม่ออก
จากข้างบนบอกด้วยเด็
จากข้างบนจากข้างบนเนี่ยมันติดสายสิญจน์อยู่มันเห็นอยู่
เออเห็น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 
มันเพิ่งปล่อยไงเพิ่งปล่อยไงเพิ่งปล่อยไง
เออเออเออ
เออเออเออต้องล็อกไม่ต้องล็อกสบายสบาย
บอสบอสมาบอสบอสบอส
เออเออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฟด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 
เขาไปล่าง
บันไดสวดได้นะบันไดสวดได้นะบันไดสวดได้นะ
สวดแล้ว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 กลับมาสวดแล้ว ฟังบอสนะฟังบอสนะ
ทิ้ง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 
โอ้ยเหี้ยเครื่องแตกไอ้สัตว์เอ้ย
เฟด
เฮ้ยต้องฟาร์มคนหนึ่งแล้วว่ะ
เอาไป
ต้องฟาร์มให้ได้ต้องฟาร์มบ้านเราปะต้องมีคนฟาร์มคนนึง
ฟาร์มแล้ว
กูเองกูเองกูเอง
อย่าฝืนคนนึงเออสบายสบาย
อุ้ยแย่ว่ะสองที
ถอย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 เข้าบ้านเราบอสไปฟาร์มเลย
ทิ้งแล้วบอกนะบอส
เข้ามาละไล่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 ละ
เอาเฮียไล่กูโอ้โห
บันไดสวดได้บันไดสวดได้ยาวๆเลย
สวดอยู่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 
ตัว อยู่กูนะอยู่กูนะ โหกูก็แย่ว่ะ โหทีเดียวว่ะเฮีย
ตายพี่บวยตายนะ
ยัง
บันไดเก็บเปิดละ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
90 95 ปล่อยบอสปล่อยปล่อย
อ่า ร่างผี ร่างผี90เหมือนกัน
อยู่ที่ไหน
กูไม่ตายนะกูมาฟาร์มบ้านเรา
โอเคโอเคโอเค
แถวนี้หรือเปล่า
ฟาร์มก่อนบอส
ถอยฟาร์มบ้านเราเลยสองคนอ่ะเจ็บอ่ะ
ออกเฟสล่างคนผมกำลังล่าไปล่างคน
โอเคบอส ล่างคนนะพี่บอยระวังนะเข้าไปแล้วเนาะ
ร่างอ่า ร่างเรา99นะ
ไม่ล่างผี 99ติดเลยติดเลยติดเลยติดสองคนนั่นเลยเดี๋ยวเข้ามาในไว้
เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ร่างผี เออได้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 
ต้องติดนะต้องติด
ให้เขากลัวให้เขากลัว
รู้เรื่อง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 
อุ้ยตายวะ
โอเคตายบ้านเราใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่แต่บ้านเรา
ติดสองก่อนติดสองก่อนหายันสองก่อน
เออหายันสองพาเหมือนเดิม
โอเคต้องมาฟาร์มข้างบนละ
มันเครื่องมัน
ถ้าเขาโซนเครื่องก็ฟาร์มสุด
99แล้วไม่ใช่หรอจุดได้เลยไม่หรอ
99หมดแล้ว99 หมดแล้วไม่บอสตายไงพี่
เออ รู้แต่หมายถึงว่าไม่ต้องหายาไงเดี๋ยวจุดแล้วเดี๋ยวกูจะตายด้วยเนี่ยมันจะมาเฟสของกูเปล่าไม่รู้อะ
ผมโดนละจากข้างบนมียันแผ่นหนึ่ง
เออ
โอเค
ชุบได้เลยพี่
ชุบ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 ทิ้งบอกนะชุบก่อน
ขอทิ้ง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 ไปบันไดไม่มีอันนี้
เออ
เพราะกูทีเดียวตายเนี่ยวิญญาณจะสองดวงแล้วเนี่ย
ขอไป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 พี่ขอไปขอไปแน่ๆพี่
โหยเฮียไม่ได้กูทิ้งวิญญาณ
ไม่ชุบไม่ชุบพี่ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ
กูทิ้งวิญญาณกูทิ้งวิญญาณ
ทิ้งทิ้งทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปเดี๋ยวผมไป
เฟดเฟดพี่เฟดพี่เฟด
กูมาชุบให้ตี
เออเออพี่ได้ได้ได้
โอ้โหเย็ดแม่กูตาย
อ้าว ไว้ตาย
ตายคนละดวงตายคนละดวงตายคนละดวงใจเย็นๆใจเย็น
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย อ่ะพี่ยังไม่ถือวิญญาณเหรอโอ
ๆยัง
เคโอเค อ่าเราไปก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแก้เกมได้
คนละดวงคนละดวงคนละดวงเดี๋ยวกูพาขึ้นไปดูข้างบนให้ กูพาวิญญาณพี่บอยไป
ข้างบนเหรอผมอยู่ข้างบนนะ
เออกูอยู่ข้างบนมึงโดดลงไปมึงโดดลงไปมึงโดดลงไป
เฟด
มาเฟดตามกู
เออเออเออรู้เรื่อง ผมชุบให้ หนึ่งดวง ไหวไหมล่ะ
ไหวไหวไหวเดี๋ยวกูโยนลงไปอีก โยนลงไปแล้วตี
เออเออเดินลงมาเดินลงมา อ่าไปฟาร์มไปฟาร์ม
กูอาจจะตายอ่ะกูอาจจะตายอ่ะกูต้องลงว่ะตี
เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ก่อนก็ได้
เออเออ กดชุบเลยไม่เป็นไรพี่
มึงพาไปพาไปพาไปกูจะจูข้างล่าง
ชุบว่ะเฮียผมชุบอยู่อ่ะ
ชุบได้ปะ
เก้าเก้าสิบ
เขาตามกูเขาตามกูระวังนะ
เก้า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 เสร็จแล้ว
จุดเลยจุดจุดจุด
จุดได้นะ
จุดกูตายกูตายกูตาย
ไกล
โอเคยังยังยังเฮ้ย
จุดสองก่อนอ่ะ
ใช้ต้องใช้ยันนะต้องใช้ยันต้องเซ็ตชุบนะ
ยังนะยังนะ
รอบเนี้ย
เออต้องเซตชุบต้องเซตชุบ อ่าพี่อยู่กับผมนะชุบเด็ก เอาวิญญาณออกไปได้นะ
กูรอจุดให้อยู่
อ่าโอเคเขาเจอวิญญาณ
ขอวิญญาณ
มียันสองใบแล้วแต่ว่าที่ชุบคือบันไดด้านบนนะพี่บ๊วยพี่ไว้โอเคปะ
รู้เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
โอเคนะโอเค ร้อยเขาออกเฟสร้อยเขา
ไม่อยากมีแผ่นหนึ่ง
มีสามแผ่นมีสามแผ่น
ออกเฟสร้อยเขาออกเฟส พี่เซตยันไว้ดีๆยังเซตยันไว้ที่บันไดหมดยัง
ดีแล้ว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 
ขาวขาว
ไป
เอ้ยไม่ขาวไม่ขาวไม่ขาวแต่ผมขึ้นไปข้างบน
ไปตี
เออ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 
อยู่ประตูโปรตุไกนะ
รอติดรอติดรอติด
ได้ปะได้ปะโอเค
กำลังได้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  ขึ้นมาบล็อกข้างบนทีนึงถ้าไม่ทัน
เออ
ติดเลยบอล
สวยอยู่ได้เออ
จุด
ติด กรุ๊ปกลางเฮ้ย
ไม่เขาไล่กู
ไม่ บ้านเราบ้านเรา ต้องตีเรื่อยๆว่ะไม่งั้นตายอย่างเงี้ยต้องออกประตูเดี๋ยวไม่ตาย
ผมกำลังไปกรุ๊ปนะ
โดนน้ำมันต์ไปอีกหนึ่ง
อยู่นี่นะอยู่นี่นะอยู่นี่นะ ต้องตีอ่ะต้องตีแล้วอ่ะ
บนผีผมอยู่กับผมบนผี
ต้องตีแหละ
ลงมาข้างล่างตี
เออเอออยู่กับผมบนภู
ตีไปตีไปเนี่ยตีไปตีไปตีไป
กูได้หมัดสามกูได้หมัดสาม
อันติอันติอันติอยู่บนเรา
อย่าเพิ่งพาลงมาก็ได้สัตว์ถ้าอันตีอ่ะ เขาจูไปได้ก่อนอ่ะค่อยโดดดู
ต้องลงว่ะต้องลง
ลงก็ลง
เขาลงตามนะเขาลงตาม
เออเออเออ ยังไม่กดก่อนนะ
โอเคโอเค
มีอันให้เล่นนะ
แล้วไง
เขาอยู่ไหนอ่ะ
เออ
อันติหมด
เป็ด
เฟด
เฟดเฟด
ค่อยๆฟาร์มแถวเนี้ยแหละฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปเปิดประตูด้วยนะถ้าประตูเปิดใกล้
เชื่อแม่ห้อยพระดีกว่าเอานี่หน่อยเป็นไง
เอาโทรศัพท์
กูเข้าข้างในก่อนนะกูเข้าข้างในก่อนนะ
เออ เข้ามา save เลย
เอาเฟดโดนสายสิญจน์เหรอวะ
ไอ้
โดนสายสิญจน์เหรอ
ตีไปสู้นะไอ้ตีไป
คืออะไรวะ
ไม่
สู้กับเพื่อนนะ
ไม่รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
ไม่กูรับโทรศัพท์
ไม่ไอ้ตีจะตายนี่หว่าเดี๋ยวกูเป็นผู้เองตีเพื่อนไปฟาร์มข้างบน
เฮ้ยข้างบนเนี่ยอันตรายนะ สี่ ผมเหลือประมาณ3 ทีได้
เดี๋ยวขึ้นไปหาตีดีกว่า
เฟดพี่เฟดกูลงมาล่างลง
พี่บอยอย่าออกไปไกลมากนะ
เออวัวของมา
ผีอยู่ข้างบนผีอยู่ข้างบนนะ
พี่พัดอะพี่พัดต้องไปฟาร์มพี่ข้างบนมาอันตรายเกินไป
ดูแล้วตอนนี้ไม่รู้แล้วไม่รู้ตำแหน่งแล้วตอนไม่รู้ตำแหน่ง
ได้
ขึ้นไม่ได้เออผมขึ้นไม่ได้
แล้ว
รอได้รอได้ของขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรามีของเราก็เซตกลับมาเดิมแล้ว
ผีอยู่ในห้องไว้นะ
ตีกูเปิดประตูบานนี้ให้นะตี
เออเออเออ
เขาออกเฟสแล้ว
ประตู90ห้องซ้ายนะตี
เขาอยู่ข้างล่าง
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง รับด้วยนะ
BKB
ยังไม่เลี้ยวนะ
อันติ
เออ
อย่าตามไม่เสียเลือดเยอะนะอย่าตามไม่เสียเลือดเยอะนะตอน
ถอยถอยเขาหนีเขาหนี
เออถอยแล้วถอยมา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 แล้ว
นี้ปล่อยก่อนไปก่อนนะตอนนี้ปล่อยไปก่อนนะ
10 นาที ชิวๆไป โอเคเดี๋ยวประตูนี้99
น้ำมนต์น้ำมนต์
เดี๋ยวโดนดูด
กูเปิดประตู99ข้างบนนะ
เออเออ
เขาอยู่ด้านล่างข้างหน้า
รู้เรื่องรู้เรื่อง
กูพันสายสิญจน์ข้างบนแล้วนะ safe zone กู
ดูเรื่อง
เอาไปฟาร์ม
เชื่อแม่ห้อยพระดีกว่า
เขาขึ้นมาข้างบน
วิ่งลงมาแค่นั้นแหละ
เคลียร์เกาะ ไล่กู
เขากดก่อนเหรอวิ่งลงมาเขากดก่อนแล้วลงมา
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ไม่เขาไม่ตาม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 
ไม่ตามเราฟาร์มได้มีเวลา
ไม่ตามฟาร์ม
ฟาร์ม
กู
ไปฟาร์ม
เรื่อย
ได้ประคำ
ไปฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มไป
2มาอีก
ๆเออเออ เอาเรื่อยๆเออ safe zone ไว้
ประคำ
แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
เขาเฟดอยู่นะเขาเฟดอยู่เหมือนจะอยู่ล่างเราตอนนี้ อยู่ด้านหน้า ยังไม่กล้าเข้า
ตีมึงแอบไว้ก็ได้เพื่อน อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าบ้านเดินเข้ามาห้องนี้ บอสกลับมาก่อนได้นะโอเคกูช่วย
ช่วยหน่อย โดนไปติด ไม่ติดที่หลังของหายนะที่หลังของหาย
สี่สี่สี่โอเคโอเค
มันเขาเล่นดีจังวะ
จะไม่ BKB นะพี่
BKB แล้วกูหลอกเมื่อกี้ หนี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 เขาหนี
ถอยถอยหนีหนี ให้ได้ยาก่อนอ่ะ
หายาไปเรื่อย
โอ้ยเย็นแม่กูโดนไอ้เหี้ย
เออ ให้ได้ยาก่อนอ่ะ
รอก่อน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 
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องรอได้รอได้9 นาทีรอได้ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งจังหวะ
เอาโทรศัพท์ให้
เขาอยู่ข้างบนเหรอวะ
เอามา
รับโทรศัพท์
ล่าง
เฮ้ยได้ยาแล้วได้ยาแล้วได้ยาแล้ว
โดนไป
เดินไป15 4 5โอเคทิ้งยาลงมา
รู้นี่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 
รู้เรื่องรู้เรื่อง มาพร้อม
ฟาร์มไปก่อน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 ยังใจเย็นใจเย็น
เออ
โดนไป15 40 15 15 90เฮ้ยเฮียอะไร70
เหี้ยไม่ต้องนับให้กูกูบอกว่าทีพอไอ้เหี้ยกูหลงอีกเดี๋ยว สี่แล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ตียาอีกหลอดนึงยาอีกหลอดนึง
ห้าหกเจ็ด เจ็ดโอเค
ยังนะยังนะยังนะ
มันโดนไปเจ็ด
ผมฮิวเลยนะผมฮิวเลย
ยังกูยัดหลอกเฉย
ของตันแล้วมั้ง
ยัง
โดนน้ำบอลตัดเฟส7 8
ตันแล้วพี่ตันแล้ว
หรอ
ตันแล้วเออเปิดอีกรอบ
ยัง
ได้ยาแล้ว
ตันแล้ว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 เอาเลยเอาเลย
ตันโอเคมาประคำประคำ ประคำถือประคำหมดบอสบอสประคำปะ
ประคำประคำอย่างเดียว
เออถือแล้ว
ไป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 
ล้วน
BKB แล้ว
เออเออเออ
ระวังตีนะระวังตีนะ
จะได้ประมาณทีนึง
เออเออเอาได้
เออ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 
กูไม่มีประคำนะ
หนึ่ง
8 9 10โอเค 13 12
สองกูถอยนะกูถอย
ถอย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 เราถอยเหมือนกัน12
เขาถอยเขาถอยเขาถอย
ผมเปิดกล่อง
13 14 14 24 24
ไม่เปิดกล่องกล่องยังไม่รีเลย กล่องยังไม่ปิดเลยเว้ย
กำลังอยู่
เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้
ผมอยู่นะ
โอเค
เออ
ปล่อยให้กูเปิด 99ด้วยก็ได้นะเว้ย
ผีโดนไป 24
รอบหน้า
ใช่ใช่ใช่โอเคโอเค
ไปออกไปเอาเลยออกไปเอาเลยเซตอะไรให้ใหม่แล้วก็ออกไปเอาเลย
ยังหาประคำอยู่ประคำไม่มี
ออกไปได้เลยเขาอาจจะหนีนะเว้ยเว้ยกูเปิดอยู่กูเปิดอยู่กล่องนี้รี
คำอยู่ไหนวะ
ยา
เออ
รูเหมือนเดิมนะ รูเดิมเลย
เออ กลัวต้องไล่ละสี่คนอ่ะ
ต้องไล่แล้วต้องไล่แล้ว
โอเค เอาเลยเอาเลยพี่บอยเอาพี่ตัดเฟสแล้วตัดเฟสแล้วตัดเฟสแล้ว28
เออเออเออกลัวได้กลัว
30 31
ไอ้บอสกลับก่อนหมด
ประคำสองประคำสองประคำสองรูเดิมรูเดิมรูเดิมรูเล็กรูเดิม
กลับแล้ว
ผีเลือดผีเลือดเหลือ90ผีเลือดเหลือ90
โอเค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 
ได้ประคำสองมาอีก โอเค
คราวนี้เขาไม่น่าแยบแล้วเว้ย
ผีเลือด 90 มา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 เออเออ
เขาไม่น่าแยบแล้วเดี๋ยวเราออกไปเซตสายสิญจน์เหมือนเดิม
เอาเลยพี่พัดมาช่วยเลย
น้ำมนต์
มียาปะมียาปะมียาปะกูใช้นะ
พี่เลือดเหลือ 90 มี
มี
กูใช้กูใช้ กูเลือกครึ่งหลอดกูใช้ก่อน
ผมรีกล่องให้อยู่ผมรีกล่องให้อยู่ตีไปก่อนได้ตี
เออ
โดนไปอีกน้ำมนต์30นะสองที
ไปก่อนได้ โห
โอเค
ทำไมไม่ใช้แบบประคำอะไรอย่างเงี้ยวะ
32 49เหลือ7ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ตายแล้ว
เออตายแล้วตายแล้วเอาเลยเลยเลยลืม
เหลือ7 เหลือ7 อยู่ไหนบอสไม่เอฟเลยเพื่อน
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่บวย
เออ 7แล้วเอาเลยพี่บอยเออเอาเลย
ช่วยกู
ผลละหมัดพี่บอยตาย ผลละหมัด
ตีหลังของหายว่ะ
หมัดเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ต่อยไม่โดนไอ้สัตว์
หมด สวย
เหี้ย
แคปรูปอย่าลืมแคปรูป
เออ สัตว์
หนักอยู่นะเสียสองแต้มเลยวะ
620 แต้มว่ะไอ้สัตว์
พลาดเอง
ผีถูกจัด
ผีตายใช่ไหม
ผีตาย
กีตาร์แต่เสียสองแต้มนะ
แต่เราตายสามนะ
เราตายสามครั้ง
มาตายสามเลยเหรอ
เฮ้ยทำ ไอ้เชี่ยเรา
ตาย
เรา
แม่
สามเหรอ
ตายสามเราตายสาม
งจุด
โอเค
เออ
ไอ้ตีตายด้วยใช่ไหมเออผมตายนี่หว่า
ตาย สามครั้งนะไม่ใช่ตาย
ผมไม่ตาย
ผมตาย
สามคน
ผมไม่เคยตายผมไม่เคยตายไม่เคยตายแตกเลย
ผมตายผมตายผมตาย ผมตายพี่ตายพี่ตายพี่ตายเออกูลืมกูเล่นดีไงกูก็เลยคิดว่ากูไม่ตายไง
เอาแค่ ตายสนิทแค่คนเดียวก็พี่ชื่อแจ็คก็ชนะ
เฮ้ยต้องตายสนิทคนหนึ่งกับตายเจ็บนะ
อืม